ห้าท่าขาบวกกับยางยืดง่ายๆ เอาแค่ท่าละสิบครั้งเพื่อนๆ ขาชิดแนบติดกันไว้ เพราะสิเป็นท่า front raise เด้อตอนที่ย่อคือตอนที่ยก แล้วก็ตอนที่ยืดนะ ดึงตึงไว้อย่างนี้ตลอดเลย แบบนี้นะโอ้ยป่าคือแบบบีบแห้งแถมมากขอสิบครั้ง narrow squat with front raise นะคะหนึ่งสองสามดึงยางไว้ตึงๆแล้วย่อนะคะ แล้วก็ดึงหนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเลิศ แปด เก้าเมื่อยไปก็เก้าอีกสิบนี่ ท่าที่สองท่านี้จะเป็น bicep curl นะ เอาศอกแนบข้างลำตัวไว้ตลอดเวลาดึงยางไว้แน่นๆ จังหวะที่เราเขย่งเราจะยกด้วย โอเคไหมพร้อมนะ ย่อลงไปก่อน ย่อลุกขึ้นมาแล้วค่อยดึงนับหนึ่ง ย่อลงไปก่อนแล้วขึ้นมาแล้วค่อยนับสองโอ้โหสุดยอด สาม ดึงไว้ตลอดนะคะ สี่ ดึงไว้ ห้า เป็นการประยุกต์ท่าเล่นหกมือเกือบปวด <laughs> เจ็ด แปดย่อ เก้า สิบเลิศ ท่าที่สามแค่ squat ธรรมดานะคะท่านี้เราจะเอายางยืดตึงๆไว้แค่ข้างหน้าแบบนี้ เอาลงแค่หว่างขาแล้วก็ลุกขึ้น ดึงไว้ตลอดเวลานะ ดึงไว้แค่นี้ เอาแค่เท่าที่หว่างขาเรา แค่นี้พอนะคะ ขอสิบครั้ง ดึงไว้ตลอดเวลา ย่อก็ลงไปด้วย ลุกก็คือลุกขึ้นมาเฉยๆธรรมดาแบบนี้ สิบครั้งนะคะพร้อมมันจะคล้ายๆท่า dumbbell hold ท่าเดียวกัน แต่อันนี้จะเป็นยางยืด hold <laughs> resistance band hold แล้วกันนะคะดึงไว้ พร้อม ช้าๆหนึ่ง ตึงไว้ สอง ล้างไว้ สาม สี่ ห้า ดึงไว้แม่ หก ขามาแขนมา เจ็ด หน้าท้องมาก้นมาแปด เก้า และ สิบค่ะ ประมาณนี้ ย่อ มือตึงนะ ยกขึ้นมา overhead นับหนึ่ง ลงขึ้นนับสองประมาณนี้ โอเคป่ะสู้ๆเด้อ สิบครั้งค่ะเกร็งหน้าท้องไว้ หัวเข่านิ้วเท้าปลายนิ้วเท้าชิดไปเร็วๆกัน พร้อมแล้ว ตึงก่อนยืดตึงๆก่อน ลงไปก็ยังตึงยังยืดอยู่นะคะ ขึ้นมายังยืดอยู่นับหนึ่ง ขึ้นมาสอง ขึ้นมา สาม ขึ้นมา สี่ ขึ้นมา ห้าผู้ใดมาโทรมาย่ำเนี่ย หกสุดยอด เจ็ด ดึงไว้แปด เก้าหนึ่งครั้งค่ะ สิบท่าที่ห้ายังอยู่ที่ sumo squat นะคะ เมื่อกี้เรายกขึ้นสูง ท่านี้ยกขึ้นมาแล้วเราจะดึงซ้าย ดึงขวา นับเป็นหนึ่งครั้ง และ pulse ด้วยนะ ค่อยๆย่อ ค่อยๆลุกขึ้นมาแล้วเราค่อยดึง ค่อยนับเป็นหนึ่งครั้งนะสิบครั้งพอ อย่าลืม pulse ด้วยแล้วกัน อ่ะเบ่งหน้าท้องไว้แน่นๆ เซตท่าค่ะ ย่อก่อน บัมบัมลุกขึ้นมาค่ะ แล้วดึงหนึ่ง สอง นับหนึ่ง ลงไปใหม่ค่ะ ลุกขึ้นมา ดึง ดึงนับสองค่ะ ลงไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม ดึงไว้ ลงไป บัม สี่เออสนุกดี ฮึบ ฮึบ ห้า ดึงไว้ ย่อ บัม หก ดึงไว้ เจ็ด ไม่ยากจนเกินไปเนาะ ดึง แปด ดึง เก้า ดึงไว้ สุดท้ายแล้วค่ะ สิบเลิศ เป็นหนึ่งเซตของการออกกำลังกายแบบ full body เลย ได้ต้นแขนได้หัวไหล่ ได้หน้าท้อง ได้สะโพก ได้ทั้งขา เท่ากับว่าได้ทั้งตัว เมื่อยไปอีก สุดยอด ไอเทมนี้ถ้าใครที่ยังไม่มี เดี๋ยวคอยจะปักตะกร้าไว้ให้